สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Preaw Wendy นะคะนี่แพรก็อยู่กับวิลสันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าแพรใส่หมวกแล้ว แพรเอาใยแมงมุมอันนั้นนะคะ ที่ได้ค่ะ มาสร้างเป็นหมวกหนึ่งอันก็คือใช้ใยแมงมุมหกชิ้นค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ แพรจะแพรจะไปเก็บเอ่อหญ้าพิเศษจากเอ่อไบโอมบึงนะคะ ก็คือว่าแพรอยากได้กรงนกแล้วก็เอามาเลี้ยงนกนะคะ เพราะฉะนั้นแพรจะต้องใช้หญ้าเพื่อที่จะมาทำคราฟเป็นเอ่อกระดาษนะคะ นี่เลยเราจะเราจะเดินทางไปบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ไปเก็บเจ้าหญ้าพวกนี้มานะคะ โอเคแพรว่าไปกันเลยดีกว่าค่ะ ระหว่างนี้ก็เก็บของไปด้วยนะคะโอเค ทางนี้เราก็ตรงไปเลยค่ะ เดินไปตามถนนนะคะ จนกว่าจะถึง ดินแดนอ่าที่เป็นบึงนะคะ ไม่ใช่สิ แพรต้องขึ้นไปด้านบนคือเราเดินบนถนนนะ เราจะเดินเร็วกว่าเดินบนพื้นหญ้านะคะทุกคน นี่คือหลักการของเกมนี้ ถ้าสมมติว่าเราเจอบอส หรือว่าเจอสัตว์ที่เป็นอันตราย ถ้าเราอยากถ้าเราอยากจะหนีนะคะ แนะนำให้เดินบนถนนค่ะ นี่เลย เก็บนี่เลยค่ะ เจ้าหญ้าพวกนี้ แต่ต้องระวังสิ่งมีชีวิตที่อันตรายในนี้ด้วยนะ มันจะมีเหมือนแบบหนวดปลาหมึกอะนะคะ แล้วก็จะมีเจ้ายุง ต้องระวังให้ดีค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะจริงๆมันมีที่ที่กว้างกว่านี้นะ ที่เป็นบึงขนาดใหญ่เลย แต่แพรจะเอาเท่าที่มีก่อนนะ แพรจะไม่ไปโซนบึงที่มันใหญ่ๆ ไม่ โอ๊ย เห็นไหมคะทุกคน โอ้ย เลือดลดครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ อ้าย ไม่ ทุกคน จะตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวแพรดูก่อนนะว่าแพรมีอะไรที่จะเพิ่มเลือดได้มั่ง ไม่มีเลย แพรจะใส่หมวกเกราะนะคะ เราก็จะไป หยิบให้เร็วที่สุด โห ถ้าแพรโดนตีทีนึงแพรตายแล้วเนี่ย เอ้ย กระดาษใช้ ใช้กี่อันน่ะ ใช้ยะสี่อัน ตอนนี้แพรมีหก หก เจ็ด แปด ต้องใช้อีกสองต้นนะคะทุกคน อันตรายมากเลยอะ แต่ละแต่ละ อันตรายสุดๆเลย จะมีอีกไหมเนี่ย ลองเดินแล้วก็ถอยหลังออกมาก่อนนะ ไม่มีนะ เอาแค่นี้แหละค่ะ กลับดีกว่าไม่เอาแล้ว ตายแล้ว แล้วคือตอนนี้คือใกล้เข้าวันที่ยี่สิบแล้วนะคะ คือแพรไม่รู้ว่าบอสจะมาตอนไหน คือแพรตอนนี้แพรเปราะบางมาก เปราะบางมาก โดนตีไปแค่สองทีอะ จะตายแล้วทุกคน คือในโหมดที่แพรเล่นน่ะ ถ้าคือตายแล้วเนี่ยคือเซิร์ฟหายเลยนะคะ เราต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะ อุตส่าห์เล่นมาไกลแล้วอะ เราจะ เราจะต้องอยู่ เราต้องอยู่รอดให้ได้ค่ะทุกคน ต้องสู้ค่ะ ต้องสู้ถึงจะชนะ โอ้ ฟ้าแรงมากค่ะ กลับบ้านดีกว่าค่ะ เราได้มาแปดชิ้นแล้วนะคะ หวังว่าแพรจะ เอ่อ มันจะพอในการทำกรงนกนะ ถ้าแพรจะไม่ผิดก็คือมันใช้สองอัน ถูกไหม มันใช้กระดาษสองแผ่น หวังว่าแพรจะไม่ได้จำผิดนะ เก็บเบอร์รี่ด้วยหิว อืม อุ๊ย ไม่เอาดอกไม้ เพราะว่าแพรมีขี้เถ้าอยู่นะ น่าจะคราฟยาได้ ยานี้น่าจะใช้ เอ่อ ต่อมแมงมุมนะคะ แล้วก็ขี้เถ้า นี่ มีต่อมแมงมุมค่ะ อืม ขี้เถ้าไม่มีค่ะทุกคน ใช้อันนี้รักษาไปก่อน เดี๋ยวตอนกลางวันแพรจะไปต่อยผีเสื้อดีกว่า คือผีเสื้อเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะทุกคน คือแบบนอกจากเพิ่มค่าอาหารแล้วเนี่ยยังเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดได้เยอะมากกว่าอาหารทั่วๆไปอีกนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากที่ผู้พัฒนาเขาใส่ตัวนี้เข้ามาเนาะ โอเค อ่า ครับ กระดาษ นี่ค่ะ ครับกระดาษสองแผ่น ว่าแต่มันพอหรือเปล่า กรงนก อ๋อ โอเคพอค่ะ แล้วก็เมล็ดพืชสองอันนะคะ แล้วก็ทองหกก้อน เราใส่เบอร์รี่ลงไปก่อน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีขากบอยู่ในนี้ ใส่ไปหนึ่ง เก็บไว้นะคะ กินอาหารด้วย กินอาหารด้วยค่ะ โอเค ใส่หมวกเพิ่มค่าสติค่ะ ทีนี้เราต้องการเมล็ดพืชอีกหนึ่งเมล็ดค่ะ เพื่อที่จะทำกรงนก แต่ว่าเก็บไว้หลายๆเมล็ดก็ดีนะ เพราะว่าตอนนี้แปลงผักแพรวไม่มีต้นพืชนะคะ แพรวไม่ได้ใส่ไว้ โอ้ มีเจ้ากบอยู่ข้างบน เมล็ดสองอันแล้ว ถ้าอยากจะได้สัก อืม ห้าอัน แครอทหนึ่ง สอง เก็บไว้ทำอาหารด้วยนะคะ อ๋อ นั่นมีเมล็ดอีกสองอันค่ะ สาม สี่ เราต้องการอีกเมล็ดหนึ่งนะคะ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ บนแปลงผักสี่อัน อ่า ให้นกอีกสองเมล็ดเป็นหก เป็นเจ็ดอันค่ะ เราต้องการเจ็ดอัน โอ้ เสียงฟ้าแรงมากเลย อืม เมล็ดพืชเจ็ดอันค่ะ จะมีไหมเอ่ย เมล็ดพืชเจ็ดอันเอง ถือทอด โอเค จะมีให้แพลวไหมเนี่ย อืม มาไกลบ้านมากเลย มีไหมเอ่ย เจ้าเมล็ดพืชเจ้าอยู่ไหน ทำไมแค่เมล็ดพืชมันหายากจังเลยคะทุกคน ปกติมันมีเยอะมากเลยนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเข้าใกล้ฤดูหนาว แพรไม่แน่ใจ อืม อ๋อ นี่มีบึงอีกตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ดูจากสีพื้นดินนะคะ น่าจะใช่แหละ หาทั้งคืนเลยนะคะเนี่ย <laughs> เมล็ดพืชแค่เจ็ดอันเอง อืม ทำไมมันหายากจังเลย อืม ตรงนี้มีอันนี้ด้วย แต่ไม่มีหุ่นยนต์นะ ปกติพื้นที่แบบนี้มันจะมีหุ่นยนต์นะคะ เราสามารถฟาร์มเกียร์มาทำตู้เย็นได้นะ นี่เลย เฮ้ย ของเต็ม อืม เอาที่ดักกบวางไว้สักอันนึงดีกว่า นี่ค่ะทุกคนผีเสื้อกินแล้วเพิ่มเลือดเยอะมาก แนะนำผู้เล่นใหม่นะคะ สามารถกินผีเสื้อสามารถเพิ่มเลือดได้เนาะ อืม มีเจ้าแมงมุมอยู่ตรงนี้ รังใหญ่มาก ที่แพลไม่เจอเม็ดพืชอาจจะเป็นเพราะว่ามีบ้านหมูใกล้ๆด้วยมั้งคะ เพราะว่าตอนเช้าหมูมันน่าจะเก็บไปกินแล้วหรือเปล่า กลับบ้านดีกว่าค่ะ เผื่อ เผื่อเจอตามทางกลับบ้านเนาะ จริงๆมันก็พอทำกรงนกแล้วแหละ แต่แพรอยากได้เพิ่ม เพื่อที่จะเอาไปใส่แปลงผักแล้วก็กับดักนกด้วยนะคะ อืม หมูเยอะค่ะ อาจจะ อาจจะกินไปแล้วก็ได้ อืม เอาเป็นว่าไว้ใส่แปลงผักทีหลังแล้วกันนะคะ อันนี้สี่เมล็ดแพรจะเก็บไว้ทำรังนกก่อนเนาะ เราจะไปคราฟกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องใช้ทองหกก้อนนะคะ โอเค ทองหกก้อน คราฟได้หรือยังเอ่ย อืม เดี๋ยวนะ นี่ ได้แล้วค่ะทุกคน วางไว้ อืม เดี๋ยวแพรจะไปเอาดอกไม้นั้นออกก่อน โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน อ๋อ ต่อไปนะคะ แพรจะทำกับดักนก กับดักนกนะคะ เอาของเก็บมั่งดีกว่า กับดักนกใช้ใยแมงมุมค่ะ นี่เลย ได้แล้ว ทีนี้แพรก็จะเอากับดักนกนะคะ มาวางค่ะ แล้วก็เอา เอ่อ เมล็ดพืชค่ะ ปักไว้ เสร็จแล้วเรามารอดูกันค่ะ อาจจะเดินออกไปห่างๆหน่อย อืม มีเนื้อตรงนี้ด้วย น่าจะเป็นเพราะว่ากบมันมาต่อยเจ้าตุ่นนะคะเนี่ย อ๋อ นี่ไงคะ ข้างล่างมีเมล็ดหนึ่งเมล็ด อีกสองเมล็ดค่ะ ใส่แปลงผัก อ๋อ ได้อีกแล้วหนึ่งเมล็ด อีกหนึ่งพอ อืม นี่ไงเจ้ากบพวกนี้ มัน มันมาจากตอนที่ฝนกบตกนะคะ พยายามกำจัดมันไม่หมด อันตรายค่ะ อันตรายพอๆกับเจ้าหนวดนั่นเลย นี่ค่ะทุกคน ได้มาแล้ว เป็นเจ้าอีกานะคะ ไม่อยากได้นกสีแดงอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาอีกาก็ได้ค่ะ ทีนี้พอเราได้มาแล้วนะคะ เราก็เอาเจ้าอีกาค่ะ มาใส่ตรงกรงนกเลย นี่เห็นไหมคะทุกคน หลังจากเราเลี้ยงนกนะคะ เวลาเราปลูกผักอะไรที่มันแบบมีโอกาสขึ้นจากจากการเก็บเมล็ดมาปลูกเนี่ย ยากนะคะ ก็คือเช่นแก้วมังกรเนี่ย คือค่อนข้างยากในการที่จะเก็บเมล็ดทั่วๆไปมาปลูกแล้วมันได้เนาะ มันมีโอกาสขึ้นน้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีแก้วมังกรนะคะ เราเอาให้มันกินนะคะ เราจะได้เอ่อเมล็ดแก้วมังกรหนึ่งเมล็ดนะคะ แล้วก็เมล็ดแบบสุ่มอีกหนึ่งเมล็ด ทีนี้แพรจะลอง ลองให้แครอทกับเจ้านกดูนะคะ โอเค มันมีสองเมล็ดเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หนึ่งเมล็ดก็คือเมล็ดของแครอทนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเมล็ดก็คือเมล็ดของแครอทเหมือนกัน คือมันจะมีสองแบบก็คือได้เมล็ดของตัวนั้นทั้งหมดเลยกับเมล็ดแบบสุ่มอีกหนึ่งเมล็ดเนาะ มันก็จะสลับกันไป แค่เอาอันนี้มาปลูกค่ะ plant plant ปลูกซี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็วิธีการทำกรงนกนะคะ แล้วก็จับนกมาเลี้ยงก็มีเท่านี้แหละค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ แพรต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Preaw Wendy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ แล้วก็กด See First ไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ